ลุงเซาหนูมาช่วยแล้วเฮ้ยแม่เจ้าดีก็สนใจเหรอเออแม่ไปเข้าน้ำก่อนนะอโอเ้เมื่อไหร่ตะเดียวจะซ่สอสักทีเนี่ยตาเสาร์ถ่ายตาดีเหรอยายมีเอ แต่เสด์จหายเราเรีบไปตามหากันเร็วค่ะแม่ค่ะแม่ แกออร่อยออกเร็วครับแม่หืมต่อให้ติปปิกแกก็หนีฉันไม่พ้นหรอกไอ้เซิร์ ผเมเกทำไมล่ะครับไปดักหน้ามาันตรงนูน้นตรงนูน้นเร็วเร็วเร็วครับครับ,รบทีเดียวเร็วเร็วหน่อยแม่แบบนี้เราจะทันเหรอต้องทันสิจะปล่อยให้ตาเสือไปฟ้องคนข้างนอกไม่ได้ไม่งั้นพวกเราติดคุกกันแน่เดียวเหยียบเลยลูกครับแม่